ทับไง อุ้ยเหมือนมีช่างส่วนตัวไอ้บ้า สวยแบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะสวยได้ขนาดนี้อุ้ย <laughs> แต่งหน้าบ้านเพื่อน แต่งหน้ากับเพื่อนนะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MAYDERR นะคะ วันนี้นะคะอุ้ยเขินจังแบบเปิดมากับหน้าสดนะคะทุกคนก็คือวันนี้นะคะเมย์มี PK เว้ยก็คือแบบเป็น PK Battle นะคะใน VB Live ที่เมย์ทำงานเนาะเมย์เป็น VJ อยู่ แล้วทีนี้วันนี้นะคะเราจะให้น้อยแต่งหน้าให้นะคะ เราก็เลยแบบว่า ก็เลยหน้าสดไปแบบนี้เดี๋ยวจะไปรับน้อยนะคะ มาแต่งหน้าให้ที่ห้องเนาะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ ไม่เคยให้เพื่อนแต่งหน้าให้เลยแล้วแบบกลัวมากเว้ยทุกคนแบบอย่าแซวหน้าสดน้องเลยหน้าแบบดำมากจริง นี่แหละค่ะหน้าสดทั้งปากทั้งหน้าโอเค ก็เดี๋ยวไปรับน้อยก่อนนะคะ ตอนนี้น้อยน่าจะรอแล้ว นี่คือรีบมากเลยนะผมยังไม่แห้งเลยเห็นปะคืออาบน้ำเสร็จน้อยบอกว่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวออกมาเลยนะ ไม่ต้องทาอะไร แต่นี่ทักไปถามน้อยมาแล้วคือทาบำรุง แล้วก็ทาลิปมันหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แว่นคอนแทคเลนส์ก็ไม่ได้ใส่วันนี้คือแบบสระผมเสร็จปุ๊บก็คืออุ้ยหัวขวเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปรับน้อยแล้วก็เดี๋ยว มาถ่ายให้ดูกันวันนี้นะคะ เราเอ้ยเดี๋ยวค่อยถามน้อยไม่รู้ว่าน้อยจะแต่งให้ยังไงอะโอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวไปรับน้อยก่อน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ไปรับน้อยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งไม่มีสถานที่นั่งแต่งหน้านะคะ ไม่มีมุมแต่งหน้าแล้วก็แต่งนี่แหละค่ะ ตามเลยเปิดตัวช่าง เย้
สวัสดีค่ะ
ก็ไปใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเก็บผมใช่ไหม
เก็บผม
แต่นี่คือเราทาบำรุงแล้วนะแล้วก็ทาลิปมันแล้ว
อืม
เรียบร้อย เราสามารถเก็บผมได้ยังไงอุ๊ยคือผู้เฒ่าเทละสู ทำแบบคนอื่นไม่เป็นอะ ไอที่มันม้วนๆอะ สมมุติว่ามันสวยนะทุกคน สมมุติว่ามันทำได้ แล้วสมมุติว่ามันไม่หลุดเนี่ย โอเคไหม
เริ่มนะ
เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มคือเราจะแต่งยังไง
พูดยังไงดีอะ ตามใจช่างค่ะ
แต่งหน้าตามใจช่างนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปเลยทุกคนนะคะ
ส่วนก็ถึงอะ
แล้วเราอ่ะต้องแข่งกับเวลาเว้ยเพราะว่า PK 6 โมงเย็นตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ประมาณ
5:15
5:15นะคะ เราก็ต้องรีบแต่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดไม่ได้ใส่ชุดนี้ PK นะแต่ว่านี่แต่งกางเกงยีนด้วยนะ ให้เกียรติน้อยให้เกียรติน้อย
มันกูว่า
เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วค่อยไปเลือกชุด ซึ่งรู้ไว้อยู่แล้วแหละแต่อีน้อยมันจะไม่แต่งให้ใส่แบบชุดไง
อ่ะเริ่มนะทำคิ้วก่อนอันดับแรก คิ้วลกมากเลยค่ะ อันดับแรกอะเราต้อง test รองพื้นก่อนเพราะว่า คุณกับเธอ
คุณกับเธอเหี้ยอะไรวะ
<laughs> คุณกับกูอะมันไอ้นี่คนละเฉดผิวกันเราต้อง test หน่อย
ทุกคนเมย์ว่าผิวเมย์กับผิวน้อยมันเหมือนกัน
ไม่เราต้อง test กูค้ำกว่า
จ้างได้นะคะ
ต้องผสม ทุกคนคือเดี๋ยวเราใช้สองตัวนี้นะ เห็นเปล่า อ๋อต้องเป็น beauty blogger นะคะทุกคน
มันกลับกล้องกล้องมันกลับ
ไปเดาเองนะคะอันนี้เบอร์
แล้วถ่ายกล้องหน้านะทุกคน เพราะว่ามันเป็นกล้องมือถือค่ะ เราก็เลยแบบไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงอะไรด้วย
ขอใช้ในการผสมนะ
เออกูชอบว่ะกูชอบความแบบเป็น beauty blogger เอาไง
ดูบ่อยด้วย คือหน้าเมย์มันดีอยู่แล้วเราแค่แบบไม่ต้องใช้เยอะเว้ย อย่างนี้ ทุกคนเห็นปะมันคนละเฉดผิวเลยอะ
เออ
อ่ะ
หิวข้าวโว้ยไม่หิวเหมือนกัน พี่เคเสร็จไปกินข้าวไม่ทำเลยแต่ว่ายังทำงานไม่เสร็จเลยปาไปก็ได้ เพิ่งเริ่มนะ มันก็ต้องหลบผมอยู่ดีป่ะจริง
ลืมตามองบนหน่อยหน่อย เลิศค่ะ เฮ้ยเห็นปะธรรมชาติปะล่ะ
ทุกคนคือใต้ตามันดำเป็นปกตินะคะมันไม่ได้เป็นเพราะว่าไอ้นี่นะคะเพราะว่านอนน้อยอะค่ะนอนน้อยแต่นอนนะเอ้ยมันกบได้อยู่โอ้ยถ้าเป็นปกติแต่งเองนี่คือใต้ตาคือฟิลเตอร์ IG ก็เอาไม่อยู่ค่ะจริงๆ
นี่
ไปค่ะ
ลองรองพื้นนะคะทุกคนของฟิตมีอันนี้รูปแบบเก่ายังใช้ไม่หมดต้องใช้ให้หมดก่อนจะซื้อใหม่เพราะว่าเราต้องใช้ให้คุ้ม
ของน้อยโดยส่วนใหญ่ที่เป็นรองพื้นแล้วก็แป้งส่วนใหญ่ก็เป็นฟิตมีป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันคุมมันสำหรับหน้าเรา
อืม
แล้วก็มันจะไม่เป็นคราบเพราะว่าเคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วมันแบบ อันนี้ทุกคนลืมบอกว่าการปัดอย่างเงี้ยแล้วก็เคาะหน่อย ให้มันแบบสม่ำเสมอหลับตา
อืม ไม่เคยปัด รองพื้นด้วยการใช้แปรงเลย ส่วนใหญ่เข้าใจว่าการรองพื้นต้องตบเท่านั้น
ถ้าตบมันหนา เพราะว่าการใช้รองพื้นอ่ะมันหนาอยู่แล้วถ้าเราใช้ แบบอัดไปอีกอ่ะ มันจะทำให้เราแบบหนา
เออนั่นแหละเลยไม่ชอบแต่งหน้าโดยที่แบบทารองพื้นหรือว่าแบบทาแป้งฝุ่น ส่วนใหญ่ก็จะแบบแป้งกระป๋องอ่ะทุกคน Baby Mine เดี๋ยวสักวันหนึ่งจะมาแต่งหน้าให้เบิ่งเด้อ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
อันนี้เมย์บอกว่าเอาแบบ ไม่หนามากอะไรมากแบบเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวไปกินข้าวข้างนอกใช่เราจะไปกินข้างนอกเผื่อเราไปเจอผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายตกใจใช่
คน น้อยใช้เขียนคิ้ววันนี้ใช้ได้นานมากอันเนี้ยใช้ได้เป็นแบบปีกว่าแหละ
ทุกคนคะ
บิวตี้พวกเธอ
ดูว่าใช้บ่อยขนาดไหนดูจากรอยนิ้วมือนะคะ
ใช่ ใช่ แบบดูความถลอกอะไรเงี้ยแต่
เออ
ข้างในพอจริงๆอ่ะดู
สรุปก็คือคลิปเนี้ยได้ลงก่อนคลิปแต่งหน้าได้ลงก่อนคลิปไปทะเลคลิปไปทะเลคือไปทะเลมาตั้งแต่เดือนที่แล้วอะยังไม่ได้ลงคลิปเลยยังไม่ได้ตัดคลิป
นี่
ทุกคนเขียนคลิป
เราจะเขียนคิ้วไม่เยอะเพราะว่ามัน มีคิ้วอยู่แล้ว
ให้ดูก่อนค่ะ
แตกต่างไหมทุกคนแตกต่างแหละโอ้เพราะว่าเพื่อนเขียนให้ก็ต้องแตกต่าง ไม่สามารถทำเองได้
contour คือต้อง contour ตรงไหนจมูก
จมูก จะแต่งยังไง จะแต่งยังไงดีจ๊ะ
เอาสวย
เอาสวย
เอาน่ารักเอาน่ารัก
เอาน่ารักใช่ไหม หรือว่าเอาฝอ
ทุกคนว่าหน้าอย่างนี้ฝ่อได้ไหม
ได้เอาฝอปะล่ะไม่เอาดีกว่าน่ารักดีกว่าเพราะชุดสีส้ม
เออเสื้อสีส้ม
หลับตาจ้ะ
อันนี้คือเราลองแบบว่าเราลองชั้นตาในการที่แบบใช้ของสีเนื้อของผิวก่อนเพื่อที่จะแบบปัดง่ายขึ้นในแบบให้มันเห็นสีชัดขึ้น แล้วก็ให้มันสม่ำเสมอด้วย
ทุกคนอันนี้ออกงานยากมากเลยนะนอกจากร้านเหล้านะ <laughs> กูบอกเลยเป็นอะไรที่แบบดีมาก
มันเป็นเนื้อครีมปะ
นี่ ใช่
แล้วทำไมถึงใช้แปรงนะ
ใช้ได้
เนาะ
เออเพราะว่าอันนี้แปรงมันหนา
เอ้ยอยากแต่งได้แบบนี้บ้างอุ้ยมึงเหมือนในความลับนางฟ้าเลยกูดูอ่ะแต่ว่ากูทำไม่ได้ เดี๋ยวจะไปหยิบของเมย์มาให้ดู
นี่คือเครื่องสำอางทั้งหมดที่เรามีนะคะทุกคน1 2แล้วก็ดูดิอันนี้ก็หักไปแล้วดูมีแค่นี้จริงๆแล้วคือแบบนี่คือชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็แป้งก็คือเบบี้ไมกระป๋องเล็กแล้วตัดภาพมาที่ของเพื่อนเพื่อนก็เลยต้องขนมาเอง ลืมตา
โอ้แค่นี้ก็ดีแล้วเนี่ยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยคนมันสวยอยู่แล้ว
อาจารย์
<laughs>
มา
หลัดออนแล้วนะคะทุกคน
สอสี่ค่ะ
ต้องหลับตาปะไม่ต้อง ครั้งแรกเหรอ
เออ
วีเวอร์มากทุกคนได้ใช้แปรงครั้งแรกของน้อยอ่ะ
ที่จริงแปรงพวกเนี้ยเอาไว้แบบพกพาซื้อมาพกพาโดยเฉพาะ
เขาเอิ่นคนมีบุญจริงๆละเดี๋ยวใส่ก่อนจะคล้องเขาอีก อ๋อไม่ตอนนี้มันยังดูแบบว่าไม่อะไรอยู่เพราะว่าเรายังไม่ทาลิปนะทุกคนพอทาลิปปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะเต็ม
เฮ้ยทุกคนจำอันนี้ได้ปะที่เราไปซื้อกันวันก่อนอะ
อ๋อ
เออ
ที่อยู่ท้ายคลิปที่ไปสยามนะคะทุกคน ได้ใช้แล้ว มึงได้ใช้บางอย่าง
ก็ใช่แล้วไง
อ๋อ
ถ้าไม่ใช้ก็อันนี้ไง
อุ้ยแต่มันทำไมมันดูสวยจังแบบมีเกล็ดมันพอแกะ
สวย ไฮไลท์หน่อยนะคะทุกคน ของอะไรแล้วไม่รู้จำไม่ได้ ซื้อมานานแล้ว
มันเวอร์มากเลยอ่ะดั้งอ่ะ
มันเวอร์ไปไหมวะ จมูกอะ
ไม่
มันดูออกลอกไหม เข้าใจคำว่าออกลอกไหม
คืออะไรอ่ะ
มันเหมือนจะวอกก็ไม่วอกแต่ว่ามันก็เหมือนวอกผสมกับเวอร์มั้งไม่รู้ว่าแปลไม่ถูกเป็นคนอีสานไงวะเนี่ย เห็นปากให้หน่อยจ้ะ ปากเล็กตรงไหนวะรู้สึกปากกูใหญ่มากเลย
จ้า เอ้ย อ่ะได้อีกเออโคทาเฉพาะข้างใน แมม เสร็จแล้วแค่นี้เอง
คนเสร็จแล้วค่ะ
ทุกคนแค่นี้เองเห็นว่า สามารถออกข้างนอกได้ด้วย
ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยคือจริงๆหน้ามีเป็นปานนะเว้ยข้างเนี้ยมันจะแบบมีความแบบแบ่งคือเป็นปานครึ่งหน้าแบบตรงนี้ใช่ป่ะแต่น้อยแต่งออกมาแล้วมันเหมือนแบบมันเท่ากันอ่ะมันเท่ากันอ่ะเออมันปิดได้แบบว่าไม่ต้อง ปิดได้แบบว่า ไม่รู้อ่ะถ้าดูแบบเห็นชัดไหมล่ะว่าเป็นปานอ่ะก็ไม่มีใครรู้
แค่นี้เองเห็นว่าแต่ง
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบเป็น feel
ใช้เวลาไม่นาน
look ใสๆนะคะ ตอนนี้กี่โมง เอ้ย จะ6 โมงแล้วทุกคนตอนนี้เราแต่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะประมาณ30 นาทีเพราะว่าเราลีลาเมย์ก็วิ่งไปวิ่งมานะคะทุกคน เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงชุด PK ของเรา มันจะเข้ากับการแต่งหน้าไหมวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ตอนแรกจะใส่เสื้อสีส้มแต่น้อยบอกว่าอย่าขายคำเลยขายสวยเถอะเอาไง แล้วก็เดี๋ยวใส่ที่คาดผมอันนี้แหละ ใส่หรือไม่ใส่ดี โอ้ ทำยังไงให้ใส่ที่คาดผมได้โดยที่แบบมันไม่หลุดวะ
แป๊บนึง กูเลิกเรียนบัญชีดีกว่าเออเลิกไม่ได้แล้วอยู่ปี 4แล้ว
แล้วคือนี่คือไปปั่นมาสคาร่ามานิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้เติมอะไรแล้ว เป็นคนพูดมากดูดิ ดูได้จากรอยที่แบบยิ้มแล้วก็พูดนะคะทุกคน
แล้วก็ซับไง
อุ้ยเหมือนมีช่างส่วนตัวไอ้บ้า
ทุกคนคือนี่คือ เบ้าหน้าเราตอนที่แบบว่าเสร็จแล้วนะคะ
นี่คือจริงๆอ่ะลิปอ่ะมันเป็นสีออกชมพูหน่อยๆแล้วก็ตาในภาพในจริงๆอ่ะมันดูแบบว่าไอ้นี่มากเลยนะคนแบบมันสวยมากจริงๆสวยแบบไม่คิดว่าตัวเองจะสวยได้ขนาดนี้อุ้ย
ก็คือต้องขอบคุณน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ก็คือไม่เคยคิดว่าตัวเองอ่ะจะแต่งหน้าโทนที่แบบออกสีชมพูหน่อยๆอ่ะผ่านเว้ยรอดเว้ยแต่แบบก็ถือว่ารอดนะคะ มันเห็นหน้ามีปะแบบ คือจริงๆอ่ะภาพจริงๆมันสวยมากเว้ยทุกคนแบบพร้อมออกข้างนอกมาก อันนี้ทำอะไร
เดี๋ยวทำผมให้มั่ง
อ๋อจะทำผมให้เดี๋ยวเราแบบว่าแปะ
ทำเลย
อ๋อ
โอเคไม่อุ้ยหัวฟูไม่ไหวอยากผมหยิกอะผมหยิกใช่ เพราะว่าเกิดมาเป็นคนผมตรงอะก็จะอยากผมหยิกธรรมดานะคะทุกคนคนเรามันไม่ชอบในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะอันนี้จะทำยังไงอะ นี่ไงก็ใส่ที่คาดผมไง อ๋อ อันนี้ใส่ได้เลยเหรอ ใส่ทางนี้โอ้ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
เป็นไงคะทุกคนวันนี้นะคะลุคของเราในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าอุ๊ยอ้วนว่ะ นี่นะคะ ทุกคนสภาพการ แต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะ PK เดี๋ยวเมย์ต้องไป PK แล้วนะคะมัน6 โมงแล้วเราต้องปิดคลิปตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ก็ถือว่าวันนี้ก็ขอบคุณน้อยมากๆเลยนะคะโผล่หน้ามาโผล่หน้ามา
ไม่เอาไม่ได้แต่ง
<laughs> ก็ขอบคุณน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้านะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยว อาจจะได้ถ่ายก่อนกลับบ้านมั้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากคลิปไปทะเลด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าดูมาถึงตรงนี้เมย์ฝากคลิปไปทะเลด้วยนะ เมย์ไปทะเลกับโม เมย์กับโมไปทะเลมา แต่ว่ายังไม่ได้ตัดคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็ ขออภัยในความกล้องมันกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์ถ่ายในกล้องมือถือเนาะใช้ iPhone เครื่องเดียว เดี๋ยวเมย์ต้องไป PK แล้วนะคนไปชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สงสัยเราต้องตั้งชื่อคลิป ตั้งชื่อช่วงว่าอะไรวะ แต่งหน้าบ้านเพื่อน แต่งหน้ากับเพื่อนนะคะ โอเคไปแล้วนะ บ๊ายบาย จริงๆแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย